แม้ว่าเราจะได้ตัวอ่อนที่แข็งแรงหรือว่าสวยแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าเกิดว่าผนังมดลูกหรือว่าโพรงมดลูกยังไม่สวยพอยังไม่ดีพอเนี่ยลูกของเราก็อาจจะไม่สามารถที่จะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านได้อย่างปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ หมออันเฟอร์ติว่าค่ะ ผนังมดลูกหรือว่าโพรงมดลูกนะคะ ก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกที่จะต้องมีการสร้างอยู่ข้างในโพรงมดลูก เตรียมการฝังตัวค่ะ ก็คืออยู่ข้างในโพรงมดลูกตรงนี้นะคะ มันจะต้องมีการสร้างเยื่อบุโพรงมดลูกให้หนาขึ้นมาเพื่อรอรับการฝังตัวของตัวอ่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เกิดการปฏิสนธิขึ้น เยื่อบุเหล่านี้แหละก็จะลอกตัวออกมาเป็นประจำเดือน แต่ถ้าเกิดว่ามีการปฏิสนธิก็จะเกิดการฝังตัวในตรงนี้ทีนี้เวลาทำเด็กหลอดแก้ว เราก็จะใช้โพรงมดลูกตรงนี้แหละนะคะ สร้างขึ้นมาเพื่อเตรียมพร้อมให้ประหนึ่งว่ามีการปฏิสนธิขึ้น แล้วเราก็นำตัวอ่อนเนี่ยมาย้ายเข้าโพรงมดลูก ดังนั้นเราก็จะเปรียบง่ายๆเลยนะคะ ว่าผนังมดลูกหรือโพรงมดลูกเนี่ยก็เหมือนเตรียมบ้านให้เจ้าจิ๋วของเราอะได้ย้ายกลับเข้ามาอยู่ตรงนี้ หรือเปรียบเทียบง่ายๆว่าเหมือนเตรียมเตียงนอนนุ่มๆหนาๆเอาไว้ที่สวยๆไว้ให้เขาพร้อมที่จะมาฝังตัวลงมาในนี้นะคะ ถ้าผนังมดลูกหรือว่าโพรงมดลูกเนี่ยไม่หนาพอก็เหมือนเตียงมันไม่นุ่ม ลูกเราเจ้าจิ๋วที่จะย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยเขาก็อาจจะนอนไม่สบาย เขาก็จะไม่เกิดการเกาะตัวและไม่เกิดการฝังตัวเกิดการตั้งครรภ์ขึ้น แล้วผนังมดลูกแบบไหนล่ะที่เรียกว่าดีนะคะ หมอดูจากอะไรบ้าง ดูจากสองอย่างค่ะ ก็คือความหนาของโพรงมดลูกนะคะ ก็คือตรงนี้ ถ้าเห็นจะดูเป็นสีชมพูตรงนี้นะคะ ถ้ายิ่งหนาดี ก็แปลว่าเตียงน่าจะนุ่มดี ตัวอ่อนก็จะฝังตัวได้ดีค่ะ ความหนาที่เหมาะสมก็คือ เจ็ดมิลลิเมตรขึ้นไปนะคะ และไม่ควรจะหนาเกิน สิบสี่มิลลิเมตรค่ะถ้าหนามากเกินไปบางครั้งอาจจะเกิดจากความที่ไม่สมดุลของการสร้างโพรงมดลูกก็มีปัญหาไม่สามารถฝังตัวได้เหมือนกันค่ะ ข้อที่สองที่จะต้องดูนะคะว่าโพรงมดลูกหรือผนังมดลูกนั้นดีพอไหม ก็คือลักษณะของการสร้างค่ะ มันจะต้องเป็นสามเส้นหรือ triple line นะคะ ดูยังไง ปกติเราจะดูจากการอัลตราซาวด์ค่ะ ถ้าเป็นคนหันหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะเห็นโพรงมดลูกเป็นสามเหลี่ยมแต่เวลาเราอัลตราซาวด์เราจะอัลตราซาวด์เหมือนคนหันข้างแบบนี้ค่ะ ถ้าใครเคยอัลตราซาวด์มดลูกอาจจะพอจินตนาการออกนะคะ ก็คือโพรงมดลูกจะต้องเกิดจากการหนาตัวของผนังฝั่งหนึ่งมาชนกับอีกฝั่งหนึ่ง เปรียบเทียบง่ายๆเหมือนแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีการหนาตัวของผนังจากด้านล่างขึ้นมาชนตรงกลาง แล้วก็มีการหนาตัวของผนังด้านบนมาชนตรงกลาง เพราะฉะนั้นก็จะมีเส้นบนเส้นกลางเส้นล่างเหมือนแบบที่หมอบอกอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าโพรงมดลูกเราจะไม่ได้ขยายตัวอย่างนี้นะคะ มันจะแบนอย่างนี้ แล้วเราก็จะย้ายตัวอ่อนเข้าไปอยู่ใจกลางของโพรงมดลูกแบบนี้เลยค่ะ การเรียงตัวของโพรงมดลูกนะคะ จะต้องมีการสร้างเส้นใยที่มันมีความสมดุล เส้นใยจะต้องหนาเท่าๆกันค่ะ ดังนั้นมันก็เลยเห็นเป็นเส้นที่เป็นขอบล่าง แล้วก็ขอบบน รวมถึงขอบตรงกลางที่มาชนกัน ถ้าเห็นเป็นสามเส้นแบบนี้ก็คือเนื้อเยื่อของโพรงมดลูกที่มีความหนาในแต่ละชั้นที่สร้างขึ้นมานั้นน่ะมีความสมดุลดี โดยที่น่าจะมีตัวรับตัวอ่อน สามารถทำให้ตัวอ่อนฝังตัวได้สำเร็จค่ะ แล้วเราจะเตรียมผนังมดลูกหรือโพรงมดลูกยังไงให้ปังๆพร้อมกับที่จะรับเจ้าจิ๋วกลับบ้านนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นแบบเลียนแบบธรรมชาติเลย ก็คือให้โพรงมดลูกน่ะเกิดจากธรรมชาติไม่ใช้ฮอร์โมนอะไรเลย ให้มีลักษณะของการโตของไข่ แล้วก็มีโพรงมดลูกหนาขึ้นมาตามฮอร์โมนในร่างกายของคนไข้เองนะคะ เมื่อไข่โตเต็มที่เราก็จะเห็นโพรงมดลูกที่หนาสวย เราก็จะ matching หรือประกบวันให้ตรงกันกับระยะของตัวอ่อนบลาสโตซิสที่จะย้ายเข้าไปค่ะ แบบที่สองนะคะ ก็คือเป็นแบบกึ่งธรรมชาติ คือการใช้ฮอร์โมนบางส่วนในการที่จะกระตุ้นให้มีไข่โตบ้าง และก็กระตุ้นให้โพรงมดลูกหนาเพียงพอค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าใช้กึ่งธรรมชาติ คือมีความเป็นธรรมชาติอยู่บ้างโดยที่ให้มีไข่ตกเอง โพรงมดลูกหนาเอง แล้วก็แมทชิ่งวันคล้ายกับแบบแรกค่ะ แบบที่สามนะคะ ก็คือแบบใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์ค่ะ ในแบบนี้ก็คือมักจะใช้ในคนที่ประจำเดือนอาจจะไม่สม่ำเสมอ ไม่แน่นอนว่าจะมีการตกไข่หรือเปล่านะคะ และแบบนี้ก็มักจะเป็นแบบที่ใช้กันมากที่สุด เพราะว่าสามารถที่จะควบคุมหรือ control ความหนาของโพรงมดลูกได้ดีที่สุดค่ะ โดยการใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเข้าไปเพื่อทำให้โพรงมดลูกมีความหนา เมื่อหนาได้พอเพียงแล้วนะคะ เราก็จะ matching วัน แล้วก็เพิ่มโปรเจสเตอโรนเข้าไปเพื่อช่วยในการฝังตัวค่ะ และก็ไม่ใช่แค่ปัจจัยทางด้านฮอร์โมนนะคะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราก็มีความสำคัญมากเหมือนกันนะคะ เราจะต้องมีการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตให้เหมาะสมกับการตั้งครรภ์ให้ดีที่สุดค่ะ อันแรกเลยนะคะ ก็จะต้องไม่เครียดค่ะ ถ้าเราเครียดจะทำให้ระดับฮอร์โมนไม่สมดุล ถึงแม้ว่าจะใส่ฮอร์โมนเตรียมโพรงมดลูกยังไง ก็อาจจะทำให้ไม่ได้ผล โพรงมดลูกไม่สวยได้ค่ะ อันที่สองนะคะ ควรจะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ การนอนหลับจะช่วยทำให้การไหลเวียนเลือดดี ฮอร์โมนในร่างกายมีความสมดุลนะคะ แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะ อาหารในการบำรุงนะคะ ควรจะเน้นอาหารโปรตีนนะคะ ไม่ควรทานคาร์โบไฮเดรตมาก ไม่ควรมีน้ำตาลมากนะคะ โปรตีนจะช่วยทำให้เซลล์ต่างๆที่มันเสื่อมสภาพมีความสมบูรณ์ขึ้นค่ะ แล้วก็ควรจะมีผักผลไม้หรือกลุ่มที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ผักผลไม้ธรรมดาก็ได้หรือว่าในบางคนคุณหมอก็อาจจะแนะนำให้ทานเป็นวิตามินเสริมก็ได้ค่ะ อยากให้ตัวอ่อนฝังตัวได้ดีนะคะ ก็ต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมค่ะ ร่างกายพร้อมแล้วใจก็ต้องพร้อมด้วยนะคะ ใครที่กำลังเตรียมฝังตัวอ่อนนะคะ หมอเป็นกำลังใจให้ขอให้สำเร็จนะคะ หรือว่าถ้าใครที่กำลังวางแผนจะทำเด็กหลอดแก้วยาวไปจนถึงการฝังตัวอ่อน ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาปรึกษาทีมแพทย์ของ Fertiva ได้เลยค่ะ